หลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปดำดิ่งกับเรื่องราวของ Silent Hill 2 กันไปแล้วในคลิปก่อนหน้า ในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับภูมิหลังของตัวละครแต่ละคน ว่าแต่ละคนนั้นได้เผชิญเรื่องราวอะไรกันมาบ้าง และทำไมพวกเขาถึงถูกดึงดูดมาที่เมือง Silent Hill ซึ่งคลิปนี้ก็มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเกมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือยังดูไม่จบเนี่ยก็ขอให้ข้ามไปก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาดูกันก็ได้ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครแรกอย่าง James Sunderland พระเอกของเรากันก่อนครับ เจมส์มีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาทำงานเป็นพนักงานธุรการของบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองแอชฟิลด์ เมืองที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับเมือง Silent Hill ซึ่งพ่อของเจมส์ก็มีชื่อว่าแฟรงค์ซันเดอร์แลนด์ ตัวละครที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ในเกม Silent Hill สี่ The Room ด้วย ตามเนื้อเรื่องในนวนิยายได้ระบุเอาไว้ว่าเจมส์นั้นช่ำชองในการแข่งขันกรีฑามากๆในสมัยเรียน ไม่ว่าจะเป็นทั้งทักษะการวิ่ง การกระโดด และการขว้าง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมภายในเกมนั้นเจมส์ถึงวิ่งได้ไปทั่วเมือง Silent Hill พร้อมยกเค้าของชาวบ้านไปได้แบบชิวๆเลย เจมส์และแมรี่ได้พบกันที่งานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนของทั้งสอง ความรักของพวกเขาพัฒนาจากความรักที่เร่าร้อนตามประสาวัยรุ่น ไปสู่ความสัมพันธ์ที่สงบสุขและมั่นคง ก่อนที่แมรี่และเจมส์จะตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุด เจมส์จะชอบฟังแมรี่เล่นเปียโนเป็นอย่างมาก แม้ว่าเธอจะเล่นไม่เก่งนัก แต่เจมส์ก็ยังชอบฟังเธอเล่นมันอยู่ดีก่อนเหตุการณ์ในเกม Silent Hill 2 แมรี่และเจมส์ได้ไปท่องเที่ยวกันที่เมือง Silent Hill ทั้งสองได้ใช้เวลาอันแสนพิเศษร่วมกันที่สวนสาธารณะ Rose Water Park และได้เข้าพักที่โรงแรม Lake View Hotel ซึ่งเจมส์ก็ได้บันทึกวิดีโอของแมรี่เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำด้วย ซึ่งแมรี่ก็จะพูดในวิดีโอเทปว่าเธอได้ยินมาว่าเมือง Silent Hill นั้นเคยเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ และเธอก็รักเมืองนี้มากๆ เธออยากจะกลับมาเที่ยวที่เมือง Silent Hill อีกครั้งในสักวัน และเธอก็ให้เจมส์สัญญาว่าเจมส์จะพาเธอกลับมาที่นี่อีก เมื่อทั้งสองเที่ยวกันเสร็จ ในระหว่างที่กำลังออกจากเมือง Silent Hill เจมส์ก็ได้ลืมวิดีโอเทปที่เขาบันทึกภาพความทรงจำเอาไว้ที่โรงแรม และทั้งคู่ก็ได้ออกจากเมือง Silent Hill ไป สาม ปีก่อนเกิดเหตุการณ์ภายในเกม แมรี่และเจมส์ต้องการที่จะมีลูกด้วยกัน แต่ทว่าความปรารถนานั้นก็ต้องสิ้นสุดลง เมื่อแมรี่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง แพทย์นั้นคาดว่าแมรี่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึง สาม ปี และบอกกับเจมส์ว่าโรคที่แมรี่เป็นนั้นยังไม่มีทางรักษา เมื่อแมรี่ได้ทราบข่าวนั้น มันก็ทำให้เธอมีอารมณ์ที่แปรปรวน เธอโวยวายกับเจมส์ด้วยความโกรธ ซึ่งในตอนนั้นเจมส์ก็ได้โมโหใส่แพทย์เช่นกันเพราะเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกหมอจะนิ่งเฉยต่ออาการของแมรี่และปล่อยให้ภรรยาของเขาค่อยๆทรมานต่อไป เจมส์ได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอาการป่วยของแมรี่ในหนังสือการแพทย์หลายเล่ม เพื่อหวังที่จะหาทางรักษาภรรยาของเขา แต่ทว่าเขานั้นก็ไม่เคยพบสิ่งใดที่มีประโยชน์เลย หลังจากที่แมรี่อาการทรุดลง ในช่วงแรกเจมส์ยังคงมาเยี่ยมเธอทุกวัน ซึ่งแมรี่ก็จะคอยพร่ำบอกเจมส์ว่า เธอนั้นอยากให้ความเจ็บปวดนี้สิ้นสุดลงเสียที และยิ่งอาการของเธอยิ่งแย่ลงมากเท่าไหร่ แมรี่ก็ยิ่งมีอารมณ์ที่ไม่มั่นคงมากขึ้นเท่านั้น เจมส์ที่เคยไปเยี่ยมเธอทุกวัน ตอนนี้ก็กลับไปเยี่ยมเธอน้อยลง เพราะว่าตัวเขานั้นก็เริ่มจิตตกและสับสนจากสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่ เจมส์เริ่มดื่มแอลกอฮอล์เพื่อหลีกหนีความเจ็บปวดและความเหงา แต่นั่นมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น แมรี่ได้กลายเป็นภาระของเจมส์จนทำให้เขารู้สึกไม่พอใจเธอขึ้นมาทีละน้อย ที่ชีวิตของเขาต้องมาติดอยู่กับเธอ แต่ในขณะเดียวกัน การที่เจมส์ได้เห็นคนที่เขารักต้องทุกข์ทรมาน มันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องทุกข์ทรมานไปด้วย ความบอบช้ำทางอารมณ์และความว่างเปล่าทำให้เจมส์อยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดด้วยสภาพจิตใจที่แปรปรวนของเจมส์ มันก็ได้ทำให้เขาเดินไปที่เตียงของแมรี่ และจูบไปที่หน้าผากของเธอ ก่อนที่เขาจะใช้หมอนกดลงไปที่ใบหน้าของแมรี่ จนทำให้เธอนั้นเสียชีวิตลงในที่สุด หลังจากที่แมรี่เสียชีวิต เจมส์ก็ได้อุ้มร่างของเธอไปที่รถ และวางร่างของเธอไว้ที่เบาะหลัง ก่อนที่เขาจะขับรถมาที่เมือง Silent Hill และเกิดอาการจิตหลอนไปนั่นเอง ซึ่งภายในเกมเราจะสังเกตได้จากรอยแหวนแต่งงานบนมือของเจมส์ที่เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาเพิ่งถอดแหวนแต่งงานไปได้ไม่นาน นั่นก็แสดงว่าแมรี่อาจเพิ่งเสียชีวิตไปไม่กี่ชั่วโมงก่อน ก่อนที่เจมส์จะเดินทางมาถึงเมือง Silent Hill นั่นเอง แมรี่ แชปเพิร์ด ซันเดอร์แลนด์ เธอคือภรรยาของเจมส์ เธอมีอายุ ยี่สิบห้า ปี ทั้งสองได้พบรักกันที่งานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนของทั้งสอง ก่อนที่ทั้งคู่จะแต่งงานกันในเวลาต่อมา แมรี่รักเมือง Silent Hill เป็นอย่างมาก เธอชอบทุกวินาทีที่ได้ใช้เวลาที่นี่อยู่กับเจมส์ หลังจากที่กลับมาจากเมือง Silent Hill แมรี่ก็ได้ล้มป่วยเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ และต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเซนต์เจอโรมฮอสพิทอลที่เมืองแอชฟิลด์ โรคดังกล่าวทำให้สีผิวของแมรี่ซีดเซียว และทำให้ผมหลุดร่วง ส่งผลให้ความงามทางกายภาพที่เธอเคยมีในอดีตนั้นหายไป ทั้งแมรี่และเจมส์ต่างไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยความโกรธและโศกเศร้า แมรี่จึงได้ทำร้ายทุกคนที่เธอรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเจมส์ ทำให้พักหลังๆ เจมส์จึงไม่ค่อยที่จะไปเยี่ยมแมรี่ที่โรงพยาบาล ทำให้แมรี่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และคิดที่จะปลิดชีพตัวเองอยู่หลายครั้ง เธอมักพูดกับเจมส์เสมอว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้ ถ้าให้หมอฆ่าเธอซะไม่มีการระบุที่แน่ชัดนะครับว่าแมรี่นั้นเป็นโรคอะไร แต่ก็มีหลายทฤษฎีที่แฟนๆตั้งขึ้นมาว่า เธออาจเป็นมะเร็งผิวหนัง หรือที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ เธออาจติดโรคระบาดที่รักษาไม่หายจากเมือง Silent Hill ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งศพของผู้ติดเชื้อก็ได้ถูกโยนลงไปในทะเลสาบโทลูกาเป็นจำนวนมากในเวลานั้น ซึ่งแมรี่และเจมส์เนี่ยก็ได้ใช้เวลาด้วยกันที่ทะเลสาบอยู่นานมาก นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนคาดเดาไปว่าแมรี่อาจจะโชคร้ายติดโรคนี้มาก็เป็นได้อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าเธอจะสภาพจิตใจย่ำแย่ขนาดไหน แต่แมรี่ก็ได้ค้นพบความสงบสุขในจิตใจ เมื่อเธอนึกถึงช่วงเวลาของเธอที่เมือง Silent Hill ซึ่งมันก็คือสถานที่สุดท้ายที่เธอเคยมีความสุขกับสามีของเธอ ระหว่างรักษาตัวแมรี่จะได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งนามว่า Laura เธอเป็นเด็กกำพร้าที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นกัน ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็สนิทกันและผูกพันกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ มากเสียจนแมรี่เนี่ยรัก Laura เสมือนเป็นลูกสาวแท้ๆของเธอเลยด้วยซ้ำ เธอได้บอกว่าถ้าเธอไม่ได้ป่วยแบบนี้ เธอก็จะรับ Laura มาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมของเธอด้วย แมรี่มักเล่าเรื่องราวที่เมือง Silent Hill ให้กับ Laura ฟังอยู่บ่อยๆ และ Laura ก็จะคอยเป็นคนปลอบแมรี่ในวันที่เจมส์ไม่ได้มาเยี่ยมเธอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ Laura บอกเจมส์ว่าแมรี่นั้นเฝ้ารอเจมส์อยู่เสมอ และเป็นสาเหตุว่าทำไมเธอถึงไม่ค่อยชอบเจมส์นัก ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตแมรี่ได้เขียนจดหมายอำลา Laura และเจมส์และขอให้เรเชลพยาบาลที่ดูแลเธอส่งจดหมายนี้ให้กับพวกเขาทั้งสองในยามที่เธอจากไปแมรี่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่ไม่ใช่เพราะว่าอาการของเธอนั้นดีขึ้น แต่เป็นเพราะว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอที่จะได้กลับบ้าน เธอดีใจมากที่จะได้กลับมาพบกับเจมส์สามีของเธออีกครั้ง เมื่อแมรี่กลับมาถึงบ้าน เจมส์ก็จะเป็นคนที่คอยดูแลแมรี่ ซึ่งในที่สุดเนี่ยเจมส์ก็ได้มองว่าแมรี่นั้นกลายเป็นภาระของเขา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจมส์ลงมือสังหารเธอในที่สุดนั่นเองครับ มาเรีย เธอคือภาพสะท้อนที่ออกมาจากจิตใจ หรือสิ่งที่เจมส์สร้างขึ้นมาจากจินตนาการ เธอเกิดมาจากความรู้สึกผิดของเจมส์จากการที่เขาไม่สามารถยอมรับต่อการกระทำต่อภรรยาของเขาได้ และเมื่อเจมส์เดินทางมายังเมือง Silent Hill พลังลึกลับของเมืองก็ได้สร้างตัวตนของมาเรียขึ้นมาเป็นรูปธรรมจริงๆ มาเรียจะมีรูปร่างหน้าตาและน้ำเสียงเหมือนกับแมรี่ทุกประการ แต่เธอจะมีความสวยและเซ็กซี่กว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งการแต่งตัวหรือการพูดจาปากหวาน ซึ่งมันก็สะท้อนมาจากจิตใจของเจมส์ที่เขาคาดหวังที่อยากจะให้ภรรยาของเขาเป็น ในเกมภาคต้นฉบับเราจะได้รู้จักกับมาเรียมากขึ้น ในส่วนเสริมที่มีชื่อว่า Born from a Wish ซึ่งก็ตามชื่อส่วนเสริมเลยนะครับ ว่าเธอนั้นเกิดจากความปรารถนา เพราะจู่ๆมาเรียเนี่ยก็จะรู้สึกตัวขึ้นที่ห้องห้องหนึ่ง เธอไม่รู้ว่าเธอต้องทำอะไร ไปที่ไหน และมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร แต่ทว่าเธอก็กลับมีความทรงจำบางส่วนของแมรี่ เธอมีความรู้สึกคุ้นเคยกับ Laura และเจมส์ แต่เธอก็คิดไม่ออกว่าเธอรู้จักกับสองคนนี้ได้อย่างไร สิ่งเดียวที่เธอนึกออกนั่นก็คือเธอจะต้องออกตามหาเจมส์ ซึ่งเธอก็ได้ไปยืนรอเขาที่สวนสาธารณะโรสวอเตอร์พาร์ค เพราะว่าที่นั่นคือที่ที่เจมส์และแมรี่เคยใช้เวลาร่วมกันนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือมาเรียนั้นเกิดจากความปรารถนาของเจมส์บวกกับพลังของเมือง Silent Hill นั่นจึงทำให้เธอเป็นเหมือนกับ monster ตัวหนึ่งของเจมส์ที่คอยเดินทางไปตามบทบาทที่เมือง Silent Hill ขีดเขียนชะตาเอาไว้ให้ แต่จะว่าเธอคือ monster แบบเต็มปากก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าเธอได้มีความรู้สึก ความคิด ความกลัว และความรักเหมือนกับมนุษย์ ซึ่งการที่เธอไปยืนรอเจมส์อยู่ที่ทะเลสาบ มันก็อาจตีความได้ว่า เธอก็แค่อยากให้เจมส์ยอมรับในตัวตนของเธอ ที่ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่แมรี่ตัวจริงก็เป็นได้ จริงๆแล้วมีการถกเถียงกันในหมู่แฟนเกมมากมายเลยนะครับว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของมาเรียนั้นคืออะไรกันแน่ บางทฤษฎีก็ได้บอกว่าเธอเปรียบเสมือนนางฟ้าผู้พิทักษ์ที่เข้ามาช่วยเหลือเจมส์เพื่อเข้ามาทดสอบจิตใจของเขาว่าเขาภักดีต่อภรรยาของเขาแค่ไหน รวมไปจนถึงการที่เธออยากจะช่วยเหลือ Laura ด้วย แต่หารู้ไหมว่า Laura นั้นก็ไม่เห็นมาเรียแบบที่เจมส์เห็น นั่นก็เป็นเพราะมาเรียคือภาพลวงตาของเจมส์ที่เมือง Silent Hill สร้างขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งก็ได้บอกว่าเธอคือปีศาจที่เข้ามาเพื่อลงทัณฑ์เจมส์ให้เขาละทิ้งความเป็นมนุษย์ ละทิ้งความจริง และกักขังเขาเอาไว้ในขุมนรกภายในจิตใจของเขาต่อไป เพราะเราจะสังเกตได้จากการที่ Pyramid Head ได้เข้ามาสังหารเธอหลายต่อหลายครั้ง เพื่อช่วยเหลือเจมส์ให้เขายอมรับความจริง และยิ่งเธอตายและฟื้นกลับมามากเท่าไหร่ เธอก็จะเริ่มมีความผิดปกติที่ส่งผลต่อความรู้สึกด้านลบภายในจิตใจของเจมส์มากขึ้นเท่านั้น เช่นฉากในเขาวงกตที่มาเรียพยายามจะชักจูงเจมส์ว่าเธอคือคนจริงๆ และเธอก็เป็นทุกอย่างที่เจมส์นั้นอยากให้เธอเป็นได้ ซึ่งถ้าหากทฤษฎีนี้เป็นจริง ตัวตนที่แท้จริงของมาเรียก็อาจจะเป็นปีศาจผู้หญิง ที่เราได้เจอในตอนท้ายสุดของเกมก็เป็นได้ครับ แต่ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมมองว่ามาเรียคือสิ่งที่เจมส์นั้นสร้างขึ้นมาเพื่อใช้หลอกตัวเอง ดูความปรารถนาที่เขาอยากจะพบกับภรรยาของเขาอีกครั้ง ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เขาไม่ต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่เขากระทำลงไป หรือพูดง่ายๆก็คือเจมส์นั้นเลือกที่จะไม่ยอมรับความผิดที่ตนเองก่อขึ้นมา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Pyramid Head ถึงตามมาสังหารมาเรียถึง สองถึงสาม ครั้ง นั่นก็เป็นเพราะลึกๆในใจของเจมส์เองนั้น เขาก็รู้ตัวเองว่าเขานั้นทำผิดบาปมากขนาดไหน เมือง Silent Hill จึงได้สร้าง Pyramid Head ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือให้เจมส์ก้าวข้ามภาพหลอนของมาเรีย และทำให้เขายอมรับความผิดที่เขาได้กระทำเอาไว้ได้นั่นเอง Angela Orosco มีอายุ สิบเก้า ปี เธอคือหญิงสาวที่เกิดและเติบโตในครอบครัวที่ยากจนและป่าเถื่อน เธอมีวัยเด็กที่เต็มไปด้วยความรุนแรง และสร้างบาดแผลที่กระทบกระเทือนทางจิตใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ พ่อและพี่ชายของเธอนั้นได้ทารุณกรรมทางเพศกับเธอ ส่วนแม่ของเธอนั้นก็เอาแต่พูดจาทำร้ายจิตใจของเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้แองเจล่าเชื่อว่า เธอจะไม่มีวันได้ค้นพบความสุขในชีวิตโทมัส โอลอสโก พ่อของแองเจล่าเป็นคนตัดไม้ที่ติดเหล้าและชอบใช้ความรุนแรงในครอบครัว เขาทำร้ายร่างกายและจิตใจของแองเจล่าตลอดเวลาที่เขาเมา นั่นจึงทำให้แองเจล่าจะหวาดกลัวต่อผู้ชายเป็นอย่างมาก แองเจล่าจึงต้องอดทนต่อความเลวร้ายแบบนี้มาตลอดทั้งชีวิต ซึ่งดูเหมือนว่าแองเจล่านั้นจะไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับการทารุณกรรมทางเพศและร่างกายของเธอด้วย ซึ่งก็อาจเป็นเพราะว่าเธอนั้นกลัวพ่อของเธอจะทำร้ายเธอซ้ำอีก รวมไปจนถึงความอับอาย และเธอก็ไม่รู้จักใครที่สามารถพูดด้วยได้เลย ณ ช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่ทราบแน่ชัด แม่ของแองเจล่าได้ทิ้งเธอไป ทิ้งให้แองเจล่าอยู่ตามลำพังกับพ่อและพี่ชายของเธอ ปล่อยให้เธอนั้นโดดเดี่ยวอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ตามลำพัง ซึ่งในเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกเอาไว้แน่ชัดนะครับว่าชะตากรรมของแม่แองเจล่านั้นเป็นเช่นไรต่อไป แต่ก็มีทฤษฎีที่บอกว่าเธอนั้นได้หนีไปเพื่อปลิดชีพตัวเอง เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวนั่นเอง ในเวลาต่อมาแองเจล่าได้งานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นงานที่น่าเบื่อ และเธอก็เกลียดงานนี้มากๆ เนื่องจากเธอนั้นถูกเจ้านายของเธอกดค่าจ้างหนำซ้ำเธอยังถูกลูกค้าผู้ชายทำตัวหื่นกามใส่ ที่พยายามจะสัมผัสร่างกายของเธออยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็ได้ไปกระตุ้นบาดแผลในจิตใจของเธอในอดีต และเมื่อแองเจล่าต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่เลวร้ายมากมาย ทั้งเรื่องงาน ความเหน็ดเหนื่อย ความไร้จุดหมาย และความทรมานทางจิตใจ เธอได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล แต่แพทย์ก็ทำแค่เพียงจ่ายยาลดความเครียดให้กับเธอเพียงเท่านั้น แองเจล่าจึงตระหนักได้ว่าไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ เพราะไม่มีใครเข้าใจถึงความทุกข์ทรมานที่เธอจะต้องเผชิญมาตลอดทั้งชีวิตได้เลย หลังจากที่แองเจล่าเรียนจบมัธยมปลาย เธอก็ได้หนีออกจากบ้าน แต่ทว่าเธอก็ได้ถูกพ่อของเธอตามมาจนพบและลากตัวเธอกลับไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง แองเจล่าที่โกรธและเกลียดพ่อของตัวเอง เธอจึงได้หยิบมีดทำครัวขึ้นมาและสังหารพ่อของเธอด้วยความโกรธ เธอแทงซ้ำศพเขาอยู่หลายครั้ง ก่อนที่เธอจะหนีออกจากบ้านมา แองเจล่าตกอยู่ในภาวะสับสนทางอารมณ์ เธอได้ถูกตั้งข้อหาในคดีฆาตกรรม เธอไม่เหลือใครให้พึ่ง ไม่มีที่ให้ไป นั่นจึงเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เมือง Silent Hill ได้ดึงดูดเธอให้มายังเมืองแห่งนี้ เพื่อตามหาแม่ของเธอ เพราะเธอเชื่อว่าแม่คือที่พึ่งสุดท้ายของเธอนั่นเอง Eddie Dombrowski มีอายุ ยี่สิบสาม ปี เขาคือนักศึกษาและพนักงานพาร์ทไทม์ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เขามีรูปร่างท้วม นั่นจึงทำให้เอ็ดดี้มักถูกเพื่อนฝูงกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเขาก็ถูกกลั่นแกล้งแบบแรงมากๆ ถึงขั้นที่เขานั้นถูกบังคับให้คุกเข่าร้องขอชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว เอ็ดดี้จึงได้ป่วยเป็นโรคที่เกลียดรูปร่างหน้าตาของตัวเอง เขาชอบคิดว่าชีวิตของเขานั้นมันเฮงซวย และเบื่อกับการที่ตัวเขานั้นชอบถูกตัดสินจากภายนอก เอ็ดดี้มักจะถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนนักกีฬาคนหนึ่ง ที่ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนจบมัธยมปลายมาแล้ว แต่เขาก็ยังถูกเพื่อนคนนี้ตามรังแกอยู่ไม่เลิกลา นั่นทำให้วันหนึ่ง เอ็ดดี้ก็ได้สติแตกและขโมยปืนของพ่อของเขามา เขาได้บุกไปฆ่าสุนัขของเพื่อนนักกีฬาคนดังกล่าว เพื่อหวังที่จะแก้แค้น ก่อนที่เขาจะถูกเพื่อนคนนั้นวิ่งตามมา เอ็ดดี้จึงยิงไปที่ขาของเพื่อนคนนั้นจนล้มลง เขามีความสุขมากที่ได้ทำแบบนั้น แต่ทว่าเอ็ดดี้นั้นก็ไม่ได้ฆ่าเพื่อนคนนั้นนะครับ เขาแค่มีความสุขกับการที่ได้เห็นเพื่อนคนนั้นทุกข์ทรมาน ซึ่งหลังจากที่เอ็ดดี้ฆ่าสุนัขตัวนั้น และยิงขาจนเพื่อนของเขาบาดเจ็บสาหัส เอ็ดดี้ก็ได้ถูกตั้งข้อหา ทำให้เขาต้องหลบหนีการจับกุมของตำรวจ ก่อนที่เมือง Silent Hill จะเรียกเขามายังสถานที่แห่งนี้เพื่อปรับทัศนคติของเขา ซึ่งรถตู้ที่จอดอยู่ในตอนต้นเกมที่เจมส์จะได้พบตรงจุดชมวิว ก็คือรถตู้ของเอ็ดดี้ที่ขับมายังเมือง Silent Hill นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเธอก็เป็นเด็กสาวนามว่า Laura Laura นั้นมีอายุ แปด ขวบ เธอเป็นเด็กกำพร้าที่ได้พบกับแมรี่ที่โรงพยาบาลเซนต์เจอโรมฮอสพิทอลที่เมืองแอชฟิลด์หนึ่งปีก่อนเหตุการณ์ในเกม Silent Hill สอง เธอผูกพันกับแมรี่เป็นอย่างมาก ราวกับว่าแมรี่เป็นแม่แท้ๆของเธอ ภายในเกมไม่มีระบุเอาไว้แน่ชัดนะครับว่าพ่อและแม่แท้ๆของ Laura นั้นเสียชีวิตได้อย่างไร และทำไมเธอถึงได้เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ Laura และแมรี่จะมีพยาบาลประจำตัวคนเดียวกันนามว่าเรเชล ซึ่งเรเชลเนี่ยก็จะได้ถูกกล่าวถึงอีกครั้งในเกม Silent Hill สี่ The Room ด้วย Laura จะได้รับรู้ว่าแมรี่นั้นรักเมือง Silent Hill มากขนาดไหน และเธอก็โกรธเกลียดเจมส์ที่ชอบปล่อยให้แมรี่นอนรอเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงลำพัง จนกระทั่งวันที่แมรี่จากไป Laura นั้นก็ไม่รู้ว่าแมรี่นั้นหายตัวไปไหน เธอจึงได้ทำทุกวิถีทางที่จะได้พบกับแมรี่เพื่อนสนิทของเธออีกครั้ง เธอได้ไปขโมยจดหมายของแมรี่มาจากพยาบาลที่เขียนถึงเธอ ทำให้เธอนั้นจะคิดว่าแมรี่อาจจะเดินทางไปยังเมือง Silent Hill Laura จึงได้หนีออกจากโรงพยาบาลและออกตามหาแมรี่ จนมาสิ้นสุดลงที่เมือง Silent Hill ในที่สุด และได้พบกับเจมส์ภายในเกมนั่นเอง หากถามว่า Laura นั้นมาที่เมือง Silent Hill ได้อย่างไร คำตอบนั้นก็อยู่ในฉาก intro ของภาคต้นฉบับครับ ซึ่ง Laura นั้นก็ได้ติดรถของ Eddie มานั่นเอง Laura เนี่ยจะเป็นคนเดียวภายในเกมนะครับที่ยังเห็นเมือง Silent Hill เป็นเมืองปกติ ไม่เห็นสิ่งที่น่ากลัว และไม่เห็นพวกสัตว์ประหลาดภายในเมืองด้วย นั่นก็เป็นเพราะ Laura นั้นเธอยังเป็นเด็กที่ไร้เดียงสา ไม่มีความต้องการหรืออารมณ์เชิงลบใดๆในจิตใจ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นเดินไปไหนมาไหนได้อย่างปลอดภัยในเมือง Silent Hill ตัวละครของ Laura เนี่ยยังถูกตีความได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอคือตัวแทนของการอยากมีลูกของแมรี่และเจมส์ครับ ถ้าเราจบเกมด้วยฉาก Leave Ending เราก็จะได้เห็นว่าเจมส์นั้นจะทำตามความปรารถนาของแมรี่ที่อยากให้เขามีชีวิตอยู่ และรับ Laura ไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ซึ่ง Laura เนี่ยก็จะให้อภัยกับเจมส์หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของแมรี่ เพราะเธอนั้นก็จะได้รู้ว่าแมรี่นั้นทรมานกับโรคร้ายนี้มามากพอแล้วสำหรับใครที่กำลังตั้งคำถามว่าสรุปแล้ว Laura คือคนจริงๆหรือเปล่า หรือเธอคือสิ่งที่เมือง Silent Hill สร้างขึ้นมาคำตอบก็คือเธอเป็นคนจริงๆครับ เพราะว่าทีม Silent ทีมที่พัฒนาเกมนี้ภาคต้นฉบับก็ได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า Laura นั้นเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ภาพหลอนแต่อย่างใดครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ประวัติของ Eddie และ Laura นั้นมันสั้นมากๆ เพราะข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยมันก็มีเพียงเท่านี้จริงๆ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเสริมข้อมูลของตัวละครไหน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแบ่งปันกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ผมสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และนี่ก็คือข้อมูลของตัวละครทั้งหมดในเกม Silent Hill สอง ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับ ก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นชาว Raccoon City ของเรากันนะครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Silent Hill ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เกม Survival Horror แบบนี้จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ